สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นสำหรับคุยเล่นในวันนี้ เรายังคงอยู่กับ Garo Character Profile ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับซาเอจิมะไทกะ บิดาของโคกะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ หลาย ๆ ท่านคงได้รับชมภาพยนตร์ ฉลองครบ ยี่สิบ ปีของซีรีส์กาโร่ที่มีชื่อว่า Garo Taiga เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในส่วนของคำวิจารณ์ ผมให้ขอเป็นเรื่องส่วนบุคคล เพราะอาหารถึงจะมีรสกลางก็ใช่ว่าจะถูกปากสำหรับทุกคน และก่อนที่ไทกะจะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์นั้น ซาเอจิมะไทกะได้เคยปรากฏตัวในซีรีส์กาโร่มาแล้ว ใน part ย้อนอดีตสมัยที่โกกะยังเป็นเด็ก ถ้ามองจากสถานการณ์เป็นช่วงที่ซาเอจิมะลึงได้เสียชีวิตไปแล้ว ไปจนถึงตอนที่ตัดสินชี้ขาดกับบาราโก และในปี สองพันสิบสี่ ไทกะได้เป็นตัวเอกในมังงะกาโร่ The Bible ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวของไทกะ อัศวินมาไคที่ตั้งใจจะฝึกโกกะ โดยการนำโกกะติดสอยห้อยตามไปด้วยเวลาต่อสู้กับเฮอเรอร์ โดยในภาคนี้จะเห็นว่าซาเอจิมะริน แม่ของโกกะ ยังไม่เสียชีวิต แต่นอนป่วยอยู่บนเตียง ในเรื่องนี้ผมได้อ่านเพียง หก ตอนเท่านั้น โดยการใช้ Google Lens ในการช่วยแปล แปลผิดบ้างถูกบ้างก็เดาๆเนื้อหากันไปครับ ซึ่งถ้าจะให้เรียงเนื้อหาไทม์ไลน์ของไทกะก็จะเรียงตามนี้ หนึ่ง กาโร่ไทกะ สอง กาโร่ The Bible สาม กาโร่ Savior in the Dark สี่ กาโร่ Lament of the Dark Dragon ห้า กาโร่ The Moonbow Traveler โดยตัวไทกะนั้นจะมีนักแสดง สาม ท่านด้วยกัน หนึ่ง ฮิโรยุกิ วัตานาเบะ เป็นไทกะวัยกลางคน สำหรับท่านนี้หลายท่านจะคุ้นหน้าจากผลงานโทคุหลาย ๆ เรื่อง เช่น Master Rider เดนโอในบท Master Rider Gao สอง คิตาดะ โชอิชิโร่ รับบทเป็นไทกะในวัยหนุ่ม และในวัยเด็กผมหาชื่อไม่เจอ บุคลิกภาพ ไทกะเป็นนักรบที่มีระเบียบวินัยสูง และมีวิธีการสอนแบบรักแต่เข้มงวดในฐานะพ่อ เนื่องจากชีวิตของเขาในฐานะนักรบต่อสู้กับความมืดมิดทำให้จิตใจของไทกะเข้มข้นมาก หลังจากสูญเสียภรรยาคือรินซาเอจิมะไปเพราะความเจ็บป่วย เขาจึงเลี้ยงดูโกกะในฐานะพ่อเลี้ยงเดี่ยว และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเตือนโกกะถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเคยอยู่ด้วยกันในฐานะครอบครัว ขณะเดียวกันก็ฝึกฝนเขาให้เป็นกาโร่คนต่อไป เขายังเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เมื่อบาราโก้ลูกศิษย์ของเขาหลงทางไปสู่ความมืดมิด เขาจึงยอมเสียชีวิตเพื่อหวังจะนำลูกศิษย์กลับสู่แสงสว่าง แต่อย่างไรก็ตาม ชีวิตของเขาก็ต้องจบลงอย่างกระทันหัน เมื่อเขาสละชีวิตเพื่อช่วยโกกะ แม้ว่าเขาจะตายไปแล้ว แต่วิญญาณและคำสอนของเขายังคงปกป้องโกกะต่อไป ในฐานะวิญญาณผู้พิทักษ์ เขาได้กลับมาหลายครั้งเพื่อช่วยโกกะและไรกะ เป็นผู้ชี้นำและให้ความช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในฐานะอัศวิน
สำหรับไทม์ไลน์ของไทกะก็คงต้องเริ่มจากวัยหนุ่มจากภาคกาโร่ไทกะ กาโร่ไทกะ เป็นภาพยนตร์ภาคก่อนละครที่ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีแฟรนไชส์กาโร่ ตระกูลซาเอจิมะ สืบทอดฉายาอัศวินทองคำหรือกาโร่มาอย่างยาวนาน ไทกะซาเอจิมะ ผู้เกิดมาในตระกูลนี้เป็นอัศวินมาไคหนุ่ม ที่เพิ่งได้รับสืบทอดชุดเกราะทองคำมาไม่นาน ในขณะที่เขายังคงต่อสู้กับเหล่าฮอร์เรอร์คำสั่งใหม่ก็มาถึง เข็มทิศตกอยู่ในมือของปีศาจร้าย จงนำมาโดกุที่บรรจุวิญญาณของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา สัตว์ศักดิ์สิทธิ์คือเทพผู้พิทักษ์ทั้ง สี่ ที่คอยปกป้องมนุษยชาติ ประกอบไปด้วย เซริว การปกป้องชีวิตด้วยพลังแห่งดิน ซูซาคุ การชำระล้างความชั่วร้ายด้วยเปลวไฟอันลุกโชน เกนบุ การชำระล้างมลทินกรรมด้วยน้ำบริสุทธิ์ที่ไหลริน เบียโกะ ปลุกเร้าความกล้าหาญของมนุษย์ด้วยพลังแห่งสายวัน วิญญาณของพวกเขาสถิตอยู่ในเข็มทิศศักดิ์สิทธิ์ คอยรักษาสมดุลในโลกมนุษย์ ปีศาจจาโด ขโมยเข็มทิศไป โดยมีเจตนาจะกลืนกินสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และยึดครองพลังมหาศาลของพวกมัน ไทกะจึงร่วมมือกับฟุกิ ไกด์แห่งโลกปีศาจผู้รับใช้ศาลศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ออกเดินทางเพื่อชิงเข็มทิศคืน และหยุดยั้งความทะเยอทะยานของจาโด กาโร่ The Bible ไทกะ ซึ่งตอนนี้เป็นชายวัยกลางคนแล้ว ขณะนี้ลูกของเขาซาเอจิมะโคกะก็ได้เติบโตเป็นหนุ่มน้อย เขาได้พาโคกะออกไปล่าเฮอร์เรอร์อยู่ตลอด เพื่อที่จะฝึกฝนโคกะให้กลายเป็นกาโร่ที่แข็งแกร่งในอนาคต การฝึกฝนที่แสนโหด เรียกว่าประดุจพ่อสิงโตที่ผลักลูกตัวเองลงหน้าผา แต่โคกะเวอร์ชันนี้ก็สู้มือมากกอก ทนได้ตลอด ในขณะที่รินก็นอนป่วยอยู่บนเตียง เนื้อหาก็จะมีการเดินเรื่องในไทม์ไลน์ของตัวเอง และมีเหตุที่เชื่อมโยงไปยังยุคของโคกะ เช่น การเล่นบาเชสกับอามอน หรือการโผล่มาของจาบิ ในยุคแรกเริ่มไม่ได้มีการกล่าวถึงชีวิตของไทกะมากนัก อย่างไรก็ตาม บ้านของไทกะบ่งบอกว่าเขาสืบเชื้อสายมาจากตระกูลนักรบมาไค และครอบครัวของเขาเป็นผู้ดูแลชุดเกราะกาโร่เป็นหลัก ในอนาคต เขาได้กลายเป็นกาโร่ และมีชื่อเสียงในฐานะอัศวินมาไคที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่ง แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อเขากลายเป็นพ่อคน ไทกะได้พบกับริน ซาเอจิมะ นักบวชหญิงผู้ซึ่งต่อมาได้เป็นภรรยาของเขา และเธอก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายของพวกเขา โคกะ แม้จะมีความสุขที่ได้มีครอบครัวจากโลกปีศาจ แต่ความสุขของพวกเขาก็ต้องจบลงอย่างกระทันหัน เมื่อรินเสียชีวิตภายในไม่กี่ปีหลังจากล้มป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่ไม่ทราบสาเหตุ ต่อมาเข้าสู่ช่วงของเนื้อเรื่องของกาโร่แต่เป็นภาพย้อนอดีต ไทกะ ซึ่งตอนนี้รินภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งตอนนี้โคกะอายุได้ หก ขวบ เขาก็ได้ฝึกโคกะให้พร้อมสำหรับรับตำแหน่งกาโร่ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาได้พาโคกะออกไปล่าเฮอร์เรอร์ ทุกครั้งเหมือนที่เขาทำเป็นประจำ แต่บังเอิญครั้งนี้เฮอร์เรอร์โนได้ทำการหล่อลวงโคกะ จากนั้นระหว่างต่อสู้กับไทกะ เขาก็ใช้โคกะเป็นตัวประกัน แต่ก็โดนกำจัดไปในที่สุด คืนหนึ่ง หลังจากเดินทางกลับบ้านจากภารกิจอันยาวนานพร้อมกับโคกะ ไทกะได้รับรายงานว่ามีอัศวินคนหนึ่งกำลังกินเฮอร์เรอร์อยู่ ไทกะสงสัยว่าจะเป็นศิษย์ของเขาเอง บาราโกะ เมื่อสัมผัสได้ถึงบาราโกะใกล้กับคฤหาสน์ซาเอจินะ ไทกะจึงพยายามเข้าไปขัดขวางและเกลี้ยกล่อมบาราโกะให้กลับมาสู่เส้นทางแห่งแสง แต่โชคร้ายที่ไทกะไม่เข้าใจว่าบาราโกะได้หลงทางไปนานแล้ว และใช้ไทกะเป็นเครื่องมือช่วยให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ในขณะที่กำลังต่อสู้ในฐานะกาโร่ ไทกะพยายามเจรจากับบาราโกท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือด แต่บาราโกไม่สนใจการสนทนา และยังคงต่อสู้กับเจ้านายของเขาต่อไป กาโร่ได้เปรียบ จนกระทั่งโคกะตัวน้อยปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางการต่อสู้ ด้วยความโกรธแค้นและความทะเยอทะยาน บาราโกเห็นโคกะตัวน้อยซ่อนอยู่หลังต้นไม้ และพยายามจะฆ่าเขา ไทกะรู้ว่าบาราโกกำลังเล็งจะฆ่าลูกชายของเขา จึงเอาตัวเองรับการโจมตีแทน ไทกะบาดเจ็บสาหัส ใช้ใบมีดที่แขนของกาโร่ ฟันใบหน้าของบาราโกเป็นรูปตัว X โดยคำสาป หวังว่าคู่ต่อสู้จะตาย มันเป็นการพ่ายแพ้สองทางสำหรับทั้งสองฝ่าย บาราโกถอยหนีและรอดชีวิตไปได้ แต่ไทกะเสียชีวิตในการต่อสู้ โคกะตัวน้อยเสียใจมากที่ไม่สามารถชุบชีวิตพ่อของเขาได้ อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะตาย เขาได้ขอให้ซารุบาช่วยส่งข้อความสุดท้ายถึงโคกะ ขอให้เขาเติบโตขึ้นและเข้มแข็ง หลังความตาย แม้ว่าไทกะจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของเขาก็ไม่อาจสงบสุข ได้หากปราศจากการดูแลลูกชายของเขา ประสบการณ์และคำสอนที่ไทกะมอบให้กับโคกะ ยังคงฝังแน่นอยู่ในหัวใจของเขา และโคกะก็ยังคงยึดมั่นในคำสอนของพ่อด้วยความตั้งใจอย่างยิ่ง ในเหตุการณ์ของ Lament of the Dark Dragon ไทกะได้ปรากฏตัวต่อหน้าโคกะ ในขณะที่เขากำลังจะตาย และช่วยให้เขามีพลังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในฐานะกาโร่ หลังจากนั้นบนหน้าผาแห่งหนึ่ง ไทกะโดยความช่วยเหลือของเร ก็ได้กลับมาดวลกับโคกะ หลังจากที่โคกะออกเดินทางไปตามหาคาโอรุ ที่ถูกเอริสขับไล่ และเพื่อซ่อมแซมรอยแยกในห้วงเวลาและอวกาศ ที่เกิดจากปีศาจในตำนานตนเดียวกันนั้น วิญญาณของไทกะก็คอยดูแลไรกะ หลานชายของเขา แม้ว่าไทกะจะไม่เคยเปิดเผยตัวตนให้ไรกะรู้ แต่เขาก็ทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำเพื่อช่วยให้ไรกะพัฒนาตนเองในฐานะอัศวินมาไค
กาโร่ The Moonbow Traveler ในเหตุการณ์ของ The Moonbow Traveler ไทกะสูญเสียพลังส่วนใหญ่ และติดอยู่ในร่างก่อนวัยรุ่น แต่เขากับโคกะก็ยังคงร่วมมือกันขัดขวางไม่ให้ไรกะ เดินทางไปถึงอากามาคุ โดยรถไฟดำ ตามแผนการของชิโรคุ โดยไทกะปลอมตัวเป็นบาเดรุ หรือว่าบาเดล และร่วมเดินทางไปกับไรกะอย่างไม่เต็มใจ ขณะเดียวกันก็พยายามช่วยหลานชายออกจากรถไฟด้วย แม้ว่าแผนการที่เกี่ยวข้องกับผีเสื้อจันทร์จะล้มเหลว แต่บาเดรุก็สามารถถ่วงเวลาหลานชายได้นานพอ ให้ลูกชายของเขาทำส่วนที่เหลือสำเร็จได้ ไม่ช้า บาเดรุก็ร่วมการต่อสู้สุดท้ายของโคกะ และไรกะกับคีบะที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ และเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาในฐานะไทกะในที่สุด ผู้ถือครองกาโร่สามรุ่นก็เอาชนะคีบะได้ด้วยความช่วยเหลือจากมายุริ โคร และคาอรุ ความสามารถ การฝึกฝนอัศวินมาไค ไทกะเป็นนักสู้ที่มีฝีมือ เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะใกล้ และเชี่ยวชาญในศิลปะการต่อสู้ ที่เข้ากันได้ดีกับชุดเกราะกาโร่ ไม่เคยมีการระบุว่าไทกะ หรือผู้สืบทอดของเขาเป็นผู้สร้างรูปแบบการต่อสู้นี้ แต่เขาได้ถ่ายทอดรูปแบบการต่อสู้ของเขาให้กับโคกะ เกิดเป็นระบบการต่อสู้แบบไซจิมะ เช่นเดียวกับผู้สืบทอดของเขา การฝึกฝนของไทกะยังรวมถึงการฝึกฝนพลังวิญญาณ ซึ่งช่วยให้เขาเคลื่อนย้ายระหว่างโลกหลังความตาย และโลกมนุษย์ได้ เพื่อดูแลและช่วยเหลือผู้สืบทอด และคนที่เขารักในยามจำเป็น พลังวิญญาณทั้งหมดของเขาแสดงให้เห็นในเหตุการณ์ของ Moonbow Traveler ซึ่งเขาสามารถสร้างร่างกายขึ้นมาแทนที่ร่างกายที่เขาเสียไปในตอนที่เขาตาย ด้วยฝีมือของบาราโกได้ รวมถึงปลอมตัวเป็นเด็กตามชื่อปลอมที่มีชื่อว่าบาเดรุ
อุปกรณ์ การโรเคน ดาบประเภทเจียน ที่หมักขวักดาบสีแดง นอกจากใช้ต่อสู้แล้ว ยังสามารถใช้อัญเชิญชุดเกราะออกมาได้อีกด้วย โกเทน ม้ามาโดะของเขาที่เขาเรียกออกมา ซึ่งเป็นม้าแบบเดียวกับที่โคกะใช้ โดยเงื่อนการได้ม้ามา คือจะต้องสังหารฮอร์เรอร์ครบ หนึ่งร้อย ตน และเข้าสู่บททดสอบ ซึ่งเราจะเห็นเขาใช้ม้าต่อสู้ก็ในกาโร่ The Bible และที่สำคัญโกเทนยังช่วยเพิ่มพลังให้ดาบกาโร่ให้กลายเป็นดาบกาโร่สับบาเคนได้อีกด้วย ไฟแช็กมาโด ไฟแช็กเวทมนต์ของเขา ใช้สำหรับตรวจสอบว่าใครถูกปีศาจเข้าสิงหรือไม่ มันจะเปล่งเปลวไฟสีเขียว และยังสามารถใช้เพิ่มพลังให้กับกาโร่เคนได้อีกด้วย ชุดเกราะกาโร่ กาโร่ที่สวมใส่โดยไทกะจะมีดวงตาสีแดง ชุดเกราะกาโร่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างตีเหล็กแห่งลัทธิมาไคเมื่อหลายชั่วอายุกลก่อน เช่นเดียวกับชุดเกราะมาไคทั้งหมด มันประกอบขึ้นจากโลหะวิญญาณอย่างสมบูรณ์ และออกแบบตามแบบหมาป่า แม้ว่าในกรณีของกาโร่ มันจะดูคล้ายสิงโตเล็กน้อยด้วยลวดลายคล้ายแผงคอที่ด้านข้างของหมวก ประดับด้วยแผงทองคำ ชุดเกราะเปล่งประกายสีทองอร่าม และบางครั้งก็พ่นไฟออกมาเพื่อสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาอันทรงพลัง ต่อคู่ต่อสู้ ในบรรดาชุดเกราะทั้งหมด เดิมทีชุดเกราะโอกะได้รับการยกย่องว่าเป็นชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด
ใน Moonbow Traveler ระบุว่า ชุดเกราะนี้ถูกเก็บไว้ในหอคอยแห่งวีรบุรุษภายใต้การดูแลของวิญญาณอัศวินทองคำผู้ล่วงลับ ที่อาศัยอยู่ที่นั่น สันนิษฐานว่าเนื่องจากชุดเกราะโอกะแข็งแกร่งเกินไปเมื่อเทียบกับชุดเกราะกาโร่ซึ่งได้รับสืบทอดตำแหน่งนี้ เนื่องจากชุดเกราะนี้เคยถูกสวมใส่โดยอัศวินผู้เก่งกาจมากมาย จึงทำให้ชุดเกราะนี้มีชื่อเสียงอย่างมาก และทำให้ผู้สวมใส่เป็นอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดโดยปริยาย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากนี่ไม่ใช่การจัดอันดับอย่างเป็นทางการ จึงไม่มีการให้สิทธิพิเศษแก่อัศวินคนใด แต่ตำแหน่งนี้ก็ได้รับความเคารพและสร้างความน่าเกรงขามในหมู่เหล่าอัศวินมาไค ถึงแม้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะรู้จักใบหน้าของกาโร่ แต่ทุกคนก็จดจำฝักดาบสีแดงอันโด่งดังได้ การได้อยู่ต่อหน้าอัศวินทองคำถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง มันช่วยเพิ่มอิทธิพล และได้รับความเคารพ แม้แต่เหล่าปีศาจร้ายต่างๆ ซึ่งอาจเป็นปีศาจโบราณ หรือมีชื่อเสียงฉาวโฉจนมีบันทึกไว้ ก็ยังรับรู้ถึงการมีอยู่ของอัศวินทองคำเช่นกัน เกียรติยศที่มากับตำแหน่งนี้ หมายความว่าองค์กรมีความคาดหวังสูงต่ออัศวินทองคำ เช่นเดียวกับชุดเกราะมาไคอื่นๆ ชุดเกราะกาโร่สามารถเรียกออกมาได้โดยใช้ดาบกาโร่ ซึ่งเป็นดาบมาไคของชุดเกราะ โดยการใช้พลังเรียกอย่างมีสมาธิ อัศวินจะชี้ดาบขึ้นบนและหมุนเป็นวงกลม เพื่อสร้างรอยแยกมิติที่เปิดออกให้สวมชุดเกราะ ในช่วงเวลาสั้นๆ นั้น ชุดเกราะจะดูอ่อนตัวและห่อหุ้มอัศวินด้วยแสงเรืองชัวชั่วคราว แม้ว่ากระบวนการแปลงร่างจะใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาที แต่คู่ต่อสู้ที่มีฝีมือสามารถใช้โอกาสนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้อัศวินสวมชุดเกราะ หรือแม้กระทั่งแย่งชิงชุดเกราะจากอัศวินได้ หากพวกเขามีความสามารถมากพอ ซึ่งจะทำให้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของอัศวินลดลง แม้เกราะจะแข็งแกร่ง แต่พลังของมันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของผู้ใช้ด้วย เนื่องจากเกราะประกอบด้วยโลหะวิญญาณ การควบคุมจิตใจหรืออารมณ์ของอัศวิน ส่งผลต่อความแข็งแกร่งของกาโร่เช่นกัน ภายใต้เงื่อนไขพิเศษ เกราะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ เมื่อสัมผัสหรือได้รับอิทธิพลจากพลังจิตวิญญาณ และความรู้สึกอันทรงพลังจากผู้ใช้หรือพันธมิตร ชุดเกราะกาโร่จะสามารถแปลงร่างเป็นรูปแบบอื่นที่ทรงพลังกว่าเดิมได้ชั่วคราว น่าเสียดายที่การเปลี่ยนแปลงพลังเหล่านั้น รวมถึงรูปแบบสัตว์อสูรปลุกพลังแห่งแสง ไม่เคยคงที่ถาวร หลังจากใช้พลังงานจนหมด ชุดเกราะจะกลับคืนสู่ร่างปกติ ยังไม่มีอัศวินคนไหนพัฒนาหรือแสดงพลังมากพอ ที่จะเพิ่มพลังให้กาโร่โดยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภายนอก และเช่นเดียวกับผู้ใช้อื่น กาโร่ของไทกะก็สามารถแปลงร่างเป็นร่าง Lost Soul Beast ได้ แต่ที่เราจะเห็นกันก็เป็นการแปลงร่างในโลกของบาเชส ที่ไทกะเล่นกับอามอน พร้อมกับดื่มด่ำกับเมลัยสีเลือด ในเกม P กาโร่ สิบเอ็ด ไซชิมะไทกะ ไทกะได้แปลงร่างเป็นมาเมจูชินกาโร่ แปลตรงๆว่าอสูรทำลายล้างแท้จริงกาโร่ คือร่างใหม่ของอสูรวิญญาณที่สาบสูญที่ตื่นขึ้นมาโดยการยืมพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สี่ ตัว คือเซริว เบียยักโกะ ซูซากุ และกิลิน เพื่อต่อต้านภัยคุกคามของพารูเดะ และก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเล่าข้อมูลแบบคร่าวๆของไทกะ คลิกต่อไปจะเป็นใคร เพื่อนๆแนะนำกันมาได้เลยครับ